โอเคครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้เราก็มาอยู่กันในเซิร์ฟ Morgan City กันนะครับผมฮะ อะไรอ่ะ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเซิร์ฟ Morgan City นะครับวันนี้ผมก็จะมาทำงานดำกันนะครับผมปรับหน้าจอเป็นหนึ่งนะ หน้าจอมันแปลกๆ ถ้ามันมีอาการหน่วงๆอะไรก็ขอกราบขออภัยด้วยนะ เพราะว่าคนเล่น 400 กว่าคนนะทุกคน โอ้โห ไม่ให้มันหน่วงได้ไงทุกคน แล้วคอมผมไม่ได้แบบ ไม่ได้จาก iHAVECPU นะครับผม ถ้ามีสปอนเซอร์ก็สปอนเซอร์มาได้นะครับ สปอนเซอร์คอมอะไรอย่างงี้นะครับ นี่นะ ยินดีต้อนรับสู่เซิร์ฟ Morgan City เดี๋ยวผมทำปกไว้หนึ่งนะทุกคน แล้วทุกคนอาจจะสงสัยนะครับ ว่าผมมาทำไมเซิร์ฟนี้นะครับ ผมจะมาทำงานดำกันนะครับผมมาดูกันว่าจะเป็นอ้าว เอ้า ขับรถดีๆดิครับ มีใบขับขี่ไหมครับเนี่ย กูฟาดแม่งเลย โอ้ มันมีใบขับขี่กันปะวะ อ้าวหมาแม่งอะ เหี้ยไปทุกคนเราก็จะไปทำงานดำกันนะครับผม ขอหางานก่อน
แอคทำเหี้ยอะไรสัส
โอ้เสียงอย่างเด็กน้อยอ่ะ เด็กน้อยอ่ะ เด็กน้อยอ่ะ เด็กน้อยจัดอ่ะ เสียงโคตรเด็กน้อยอ่ะทุกคน อะไรครับเนี่ย นี่ ผมก็มี PCX ตัวแรงตัวเดิม ข้อเดิมนะครับผม ขอถามอะไรหน่อยได้ไหมครับ ผมอยากรู้ว่าถ้าจะไปที่ตัดเหล็กตัดตรงไหนล่ะครับ เพราะว่ามันเหมือนมันจะไม่ได้อยู่ในไอเนี่ย ไม่ได้อยู่ใน GPS อะอะไรอ่ะ เขาไม่ตอบผมทุกคน ว่าทำไมมันกระตุกอย่างนี้วะ ผมไม่เข้าใจอ่ะ มันไอ้นี่หรือเปล่า ตัดเหล็กอยู่ไหนวะ หรือว่าผมต้องหาใน Google แป๊บนึงนะ เสียงท่อมันดัง โอ้โห เปิดซะดังเลยกู ปรับก่อน หรือว่าผมต้องดูใน G อ๋อ เดี๋ยวดูในแผนที่เอาหรือเปล่า นี่ไงสถานที่ผิดกฎหมายโอเคเจอแล้ว ตัดเหล็กแดงเหรอ ใช่ป่ะทุกคน ใช่ตัดเหล็กแดงวะ เออ ผมจะตัดเหล็กแดงนะทุกคน ไป ไปตัดเหล็กแดงกันดีกว่า เอ้า ต้องพิมพ์อะไรหรือเปล่า มาทุกคน ตัดเหล็กแดงก็อยู่ประมาณตรงนั้น โอ้แต่มันกระตุกอะทุกคน เดี๋ยวผมจะ น่าจะต้องตัดหลายช็อตเลยนะ เพราะว่ามันกระตุกนะทุกคน ไปเราจะไปตัดเหล็กแดงกันดีกว่า เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนถึงที่ตัดเหล็กแดงเลยแล้วกันนะครับ Let's go ตอนเราเนี่ย ผมจะไม่สุภาพ อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย ตอรอหิวข้าวปะเนี่ยใช่ตอรอหิวข้าวไหมทุกคน ผมไม่รู้อ่ะผมไม่รู้ผมขับตามกฎจราจรเป๊ะนะผมขับตามกฎจราจรเอ้ยกฎจราจรเป๊ะนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยผมจะเหินนะเหินแรกของคลิปนี้นะครับก็จะเป็นเหินลายดักแด้ข้ามสะพานนะครับทุกคนไป ใกล้ถึงแล้วนะทุกคนใกล้ถึงจุดไปตัดเหล็กแล้วไป เราจะขับขึ้นไปทางล้อเอานะครับผมขี้เกียจขับทาง ด้านล่างเนาะเพราะว่าผมไม่อยากขับด้านล่างนะผมไม่ชอบ ผมชอบอะไรที่มันเร็วๆนะครับผม ถ้าเป็นไปได้อยากขับตรงอะตรงแล้วมันผ่านไปเลย เหมือนจะต้องข้ามสะพานไปอีกนะครับน่าจะอยู่เมือง LV หรือเปล่า ไม่ใช่เมือง LV เมืองอะไรวะ ผมลืมอะตอนที่ผมเป็นหมอเซิร์ฟเนี้ยผมจำได้อยู่ว่า ชื่อเมืองว่าอะไรวะ ผมก็ลืมแล้วทุกคนช่างมันเถอะ ไปกันดีกว่าทุกคน ท่อรถแม่งลั่นจัดเลย ท่อรถโคตรลั่นๆอ่ะดูดิท่อรถลั่นจัดสวยจัดอ่ะผมโคตรชอบอ่ะสีม่วงเนี่ย PCX สีม่วง ใกล้ถึงแล้วนะทุกคนเราต้องไปอีกสักนิดนึงนะครับเพื่อถึงละ ตรงไหนวะ น่าจะเราต้องลงอันนี้ก่อนหรือเปล่าใช่ไหม เราต้องตัดตรงนี้วะแป๊บนึงนะผมว่าต้องตัดเส้นนู้นแล้วก็ อยู่จุดเดียวใกล้ๆกับกัญชาหรือเปล่าผมไม่แน่ใจน่าจะใช่ เดี๋ยวผมจะเลาะ เราต้องจอดดูก่อนนะครับจอดดูซ้ายขวาเนาะซ้ายขวามีรถหรือเปล่า โอเคไม่มีนะอ้าว ไอ้เชี่ยขับรถเที่ยอะไรวะน่ะ ตอรอหิวข้าวใช่ไหมตอนตอรอหิวข้าวทุกคน เฮ้ยอุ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 ้ยตาย เกือบ เฮ้ยตอนนี้ยังไม่หิวข้าวนะตอนรอเฮ้ยผมรถหาย ต้องขึ้นไปใหม่เหรอ เสียดายเลยโอ้ มาขึ้นใหม่ๆอ่ะทุกคนเอาไม่ต้องขึ้นใหม่ๆอ๋ออยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ ข้ามสะพานไปก็น่าจะเจอพอดีอ่ะเออใช่ใช่ ไปตัดเหล็กกันดีกว่า let's go let's go to Charm the Time Tower เฮ้ยของดำในตัวมีปะเนี่ย ถ้ามีของดำในตัวแล้วไปตัดเหล็กน่าจะโดนแป๊บนึงนะ ผมน่าจะต้องแอบก่อน มันขึ้นทางไหนวะมันขึ้นทางนี้เหรอ เออมันลงทางนี้เราต้องหาทางลาดไปก่อนนะถ้าสมมุติเราตัด เหล็กตรงนี้ใช่ไหมเราจะต้องเลี้ยวขึ้นมานี้ตรงนี้ ต้องเลี้ยวขึ้นมาตรงนี้เราก็ขับเหินไปตรงนู้นโอเคได้ละได้ทาง หนีทีไล่ละ ไปตัดเหล็กกันดีกว่า ตอรอมาเร็วปะ ผมไม่รู้ว่าตอรอมาเร็วหรือเปล่า เดี๋ยวเอาซ่อนไว้เนี่ย สักพักตอรอมาดักอันนี้ไม่เอานะ สำเร็จ เรียบร้อยตัดเหล็ก หวังว่าตอรอยังไม่มานะ แอบตรงนี้ดีกว่า อุ้ยอุ้ยชิบหายแล้วล่วง ชิบหายแล้ว ตอรอมายัง ผมว่าผมหนีแบบปกติดีกว่า ผมไปแบบคนปกติได้ไหม ถ้าผมอยู่แต่ในนี้ผมโดนแน่เลยผมว่า ผมไปแบบคนปกตินะทุกคนผมไม่อยากเห็นอะไรเยอะแยะ ผมไปแค่อันเดียวพอนะทุกคน หนีไปอยู่ทางแบบแถวแถวป่าป่าเขาเนี่ย นี่ผมจะเข้าป่านะขึ้นป่า ไม่โอเคไม่ใช่เมื่อกี้ไม่ผมมันหลุดเว้ยแล้วผมพูดไปแล้วแล้วมันหลุดอ่ะเออ เอ้ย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 10 นาที อุ๊ยตอรอมันจะง่ายเกินไปปะ มันจะง่ายเกินปุยมุ้ย ตอรอจ๋ามาจับทีจ้า มันง่ายเกินไป บางทีอะมันง่ายเกินไป นี้จกอีกสักสองสามอันก็อุ้ยอุ้ยจะตก นี้จกอีกสักสองสามอันขนาดผมไม่ได้ไปทำงานดำนานเลยนะเนี่ย เป็นไงฝีมือผมยังเหมือนเดิมนะครับทุกคนฝีมือการขับรถนะอุ้ย หายแล้ว เอาเร็วแล้วกลับไม่ได้ด้วย แล้วผมกลับรถไม่ได้ละ ชิบหายแล้ว อุ้ย มาพอดี อย่า ตลอมา ตลอหิวข้าว เอ้ยไม่ตลอใจเย็นตลอ เทคสองได้ไหม เรียบร้อยกูตลอหิวข้าว เรียบร้อย อุ้ยตลออุ้ยรถตลอโคตรไวอ่ะ เห็นไหมเมื่อกี้รถตลอแบบ ไวมาก โอ้โหทุกคนคิดว่าจะหลุดชิวๆแล้วแหม อุ้ยรถตลอไวมาก โคตรไวอ่ะทุกคนโอ้โหแล้วก็เจลเหรอ คูณ 105 นาที เฮ้ยคูณ105จะบ้า อะตลอให้ขับรถหรือเปล่า ถ้ามาขับได้จะดีมากเลย โอ้โห
เอาข้าวมาข้าวผัดมาทำวันนี้เองไม่ทำอะไรมาเนี่ย
ผมแค่ตัดเหล็กเองครับ
อะไรนะ
ผมตัดเหล็กครับตัดเหล็ก
จะกดไมค์กระซิบทำไมกดไมค์ใกล้เคียง
อ้าวเปิดไมค์
กดฝอฝากดฝอฝา
ใกล้เคียงไงอะ ฮัลโหล ใกล้เคียงยังอ๋อ
กดฝอฝาเองอะกดตัวฝอฝารู้จักตัวฝอฝาป่ะเนี่ย
ฮัลโหลฮัลโหลกดแล้ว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 ฟอฝา
เองกดย้ำๆเลยมันติดเปล่า
มันเขียนว่า สลับไปใช้ช่องทางการสื่อสารแบบระยะไกลแล้ว
ใช่
โอ้ no วิ่งเท่าไหร่เนี่ย
วิ่งพอๆกับเองนั่นแหละ
ไม่ใช่คันนู้นวิ่งแค่ร้อยร้อยกว่าเองอันนี้วิ่ง200เลย
พอๆกันพอๆกันครับ
อ๋อ
แต่มันได้ความผิวไง
อ๋อคันนู้นแบบ
มันได้เต้นบัลเล่ต์อะ กายกรรมอะ
คันนู้นน่ะเรียบร้อยเลย โอ้ยไม่นะทุกคน ปิดตำนานฮักเขาครั้งเดียว อยู่ซื่อๆก็ได้ก็ด้านเอาใจมาหาสิเจ็บ เพียงแค่ปลายเล็บน้องลาบ่ลาบ่เลี้ยวอย่าเพิ่งโทษไผ
มาตามมา
อายมันบ่เสียวปิดตำนานฮักเขาข้างเดียวนี่ต้องปิดตำนานไหม ปิดตำนานอู้ผมไม่ได้หืน
ทำไมไม่ตามมา
ฮะ
อ๋อ
ผมต้องเดินตามด้วยเหรอ
ไอ้หนุ่ม มาเอ็งเล่นในไหน PC ใช่ไหม
ใช่ครับ
PC มับตามมา
นี่เรียบร้อย นี่เดินเดินเดินโดนจับ เอาแล้วผมวิ่งตามเขาทำไมเนี่ย ผมต้องหนี ผมต้องหนี ทำไมผมมันไม่หนีวะทุกคน ผมจะหนี ผมไม่เอาผมหนีแล้ว
ตาเหล็กแดงมานะครับ
ผมหนีแล้ว อะ
ปรับ20,000นะจำคุก30 นาทีนะ
โอ้โห เข้าใจแล้ว โอ้โห โดน เรียบร้อย เต้นชิวๆเหมือนกัน อย่างกับเต้นบัลเล่ต์นะครับทุกคน มันตีกันหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย ต่อยคนเวลาเพิ่มไหม ไม่เพิ่มเหรอ ไม่เพิ่มกันไถ่แม่ง นี่ เฮ้ย หรือว่าเหมือนผมจำได้ว่าผมต่อยคนแล้วมันแปลกๆอ่ะ โอเคทุกคนเราก็จบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ เป็นการทำงานดำ EP 1เนาะ ผมก็ ดูผมจุดจบของคน เหินไม่เป็นนะทุกคน แม่ไม่ได้เล่นนานแล้วก็ กลับก็ จบกันไปเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับ EP นี้เนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อจะได้มี EP 2 กันด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ